สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดเรื่องรอยต่อของแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เราเห็นได้ชัดมากๆนะครับ เพราะว่ารุ่น ที่ว่าหัวโบราณ อนุรักษ์นิยมสุดโต่งมากๆ ก็จะเห็นในสื่อ ผู้สื่ออาวุโสต่างๆ ก็จะออกมาพูดโจมตี แนวคิดคนรุ่นใหม่ หรือว่าเจเนอเรชั่นใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เห็นกันอยู่นะครับ แต่จุดที่ผมจะเสริมประเด็นก็คือว่า จง จุดรอยต่อของผมนี้ คงอยู่ไม่ถึง50 ปีแน่ๆนะครับ เพราะว่านี่ผมก็ย่างเข้า 61 ปีแล้ว อยู่แค่ 20 ปีก็ถือว่าเป็น สุดยอดแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมอยากจะฝากพูดคุยข้อคิดว่า ขอให้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่จะเอ่ยมา เพราะว่าเรา นึกไปถึงประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอย่าง เมดิเตอร์เรเนียนทางยุโรปก็แล้วกันนะครับ ทางฝั่งตะวันตก เมื่อผมมาทำงานที่นี่ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวทั่วโลก นะครับ เราก็จะเห็น ด้านวัฒนธรรมหรือว่าสิทธิส่วนตัว สิทธิส่วนบุคคลเขามีสูงมากๆ ซึ่งหลายท่านก็ยังว่าไม่ยอมรับว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ก็คือกำลังพัฒนาอยู่นั่นเอง แต่ความฝันความอยากเห็นของผมก็คือว่าให้ อยากเห็นว่า ขออภัยนะครับ ประเทศเรา กำลังจะพัฒนาจริงๆ หรือเข้าเกณฑ์ที่จะพัฒนานั่นแหละครับ ซึ่งมันก็ต้องมีรอยเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะ ด้านสังคม ชนบท ด้านสังคมในเมือง แล้วก็ด้าน ทุน ที่ ไม่ว่าจะผูกขาด ในประเทศนะครับ ทุนผูกขาดในประเทศเราก็เห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งแน่ละ ในยุโรป หรือประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะมีทุน แต่ว่ามันก็มีทุนในการสนับสนุนพรรค ก็คล้ายๆว่าอยู่เบื้องหลังของพรรคการเมืองนั่นเอง อันนี้ไม่เป็นสิ่ง <coughs> แปลก สำหรับ เสรีนิยมนะครับ เสรีนิยมประชาธิปไตยกันแล้วกัน ถ้าจะเอ่ยจริงๆไม่ว่าจะปกครองระบอบไหนนะครับ ไม่ว่าจะปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ ในทางสายจีนหรือสายรัสเซียก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศของตัวเองได้นะครับ อันนี้เราก็จะชี้ให้เห็นว่าการพัฒนาประเทศเราให้เจริญนั้น มันก็คือ ร่วมตั้งแต่ พลเมืองก็คือประชากรของประเทศนั่นเอง แล้วก็ ข้าราชการแล้วก็นักธุรกิจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนักการเมืองนะครับ นักการเมืองหนึ่งต้องมีอุดมการณ์ที่ ช่วยเหลือประชาชนจริงๆ ไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อจะกอบโกยหรือเอื้อธุรกิจของตัวเองนะครับ ก็นี่มันก็เป็นจุดชี้วัดจุดหนึ่งของประเทศเราว่าทำไมไม่เจริญ อันนี้ผมขอฟันธงไปเลยว่า ตั้งแต่ประชาชนข้าราชการ กลุ่มเอกชน แล้วก็ กลุ่ม ที่อยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มที่เขามียศถาบรรดาศักดิ์ คล้ายๆว่า เขาก็ขอพูดตรงๆไปเลย คล้ายๆว่าเป็นกลุ่มที่ เป็นอำมาตย์กันแล้วกันนะครับ แล้วก็น่าจะแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันจะชัดเจนเกินไป ก็ ถ้า 3-4 กลุ่มนี้ไม่คิดแล้วก็ไม่ จะคิดที่จะพัฒนาประเทศ แน่นอนประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่ล้าหลังอยู่อย่างนี้นะครับ ผมเคยพูดออกมาแล้วว่าคลิปหนึ่งว่าให้เทียบเกาหลีใต้นะครับ เมื่อก่อน เขาเท่ากับเราแม้กระทั่งเวียดนามก็เอง ซึ่งตอนนี้เขาก็จะเหนือเราอยู่ทางด้าน เศรษฐกิจการลงทุนก็คือมีนักลงทุนมาลงทุนประเทศเขามากกว่า ประเทศเราด้วยซ้ำไปนะครับ ก็มันก็ต้อง การผ่องถ่ายอำนาจ อันนี้มันก็ต้องใช้เวลา ผมเคยพูดไว้แล้วว่าเมื่อก่อนผมเป็นเด็ก ผมเห็นประเทศเกาหลีใต้ มีการประท้วง มีเหตุการณ์บ้านเมืองวุ่นวายมากๆนะครับ ก่อนที่เขาจะ ตกผลึกในการที่จะ ใช้ แบบไหนยังไงปกครองประเทศตัวเองยังไงที่จะให้เจริญนะครับ อันนี้ผมในฐานะผู้สูงวัยก็อยากจะมาพูดมาย้ำ แต่ละรุ่น ในการเชื่อมต่อรุ่นกัน ก็ขอฝากว่ารุ่นคน ไดโนเสาร์แกะเต่าล้านปีอย่างพวกผมนี้ ก็ให้เห็นใจ คนรุ่นใหม่บ้าง และคนรุ่นใหม่ก็อย่าไปเร่งรัดเอาแต่ใจตัวเอง มันตอนนี้คือมัน ไม่มีพื้นที่จะพูดคุยและปรับเข้าหากันได้นั่นเอง ก็คล้ายๆว่าไม่มีจุดเชื่อมรอยต่อ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับนักการเมือง แต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่จะมาเชื่อม แต่ที่แน่ๆสำคัญที่สุดเลย ก็คือคนในประเทศ ของเรานี่แหละ ที่จะช่วยกันผลักดันนะครับ อย่างไงก็ฝากข้อคิดนี้ไว้นะครับ ให้ทุกคนช่วยกัน ประคับประคองแล้วก็ช่วยกันดันให้เราเป็นประเทศพัฒนาให้ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอบคุณมากครับ